ไหนแพนด้าไหนแพนด้าวะ ไหนแพนด้าวะแพนด้าทักทายทักยิ้มสวย ยิ้มหล่อๆอีหล่อยังหล่อยังบรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้องมึงแพนด้า แพนด้า แพนด้ามอมแมมมอมแมมมอมแมม
สวัสดีค่ะพี่น้องคะหลังจากที่
เอาไปกินไว้กินกับตำบักหุ่งยามเว็น
ให้แพนด้าทักทายพี่น้องละค่ะ ค่ะกะมาทักทายพี่น้องคือเก่านั่นล่ะจ้ายามเช้าค่ะพี่น้อง
มายามลาบนำ เฮากินกับลาบได้บ่นี่
อยู่บรรยากาศของบ้านสวนค่ะบ้านสวนบ้านนาของเฮานี่ล่ะค่ะทุ่งไร่ทุ่งนากะสิมีแนวกินหลากหลายให้เฮาได้เก็บค่ะพี่น้องคะค่ะนี่พวกผักชีต้นหอมที่ได้มาก็มาหั่นๆใส่ลาบจ้ะผักที่เก็บเมื่อสักครู่นี้ก็เอามาไว้กินกับลาบอีกแล้วจ้ะพี่น้องคะค่ะมันก็สิมีหลากหลายที่กินกับลาบได้เนาะค่ะนี่ยายก็ต้องเฮ็ดสับๆหมูแล้วก็มาเฮ็ดลาบจ้ะพี่น้อง
กับบัก
พอดีละ
นี่ก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติมันสิกลมกล่อมเป็นตาแซ่บบ่ค่ะก่อนสิตักใส่ถ้วย
นั่นน่ะเอาอันนั้นใส่อีกของปีน่ะ
อื้อหือ
จ้ะ อุ๊ยซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บหลายพี่น้องได้ข้าวเหนียวมาปั้นหนึ่งค่ะมากินเบิ่งค่ะ <chuckles> ชิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อนค่ะได้ข้าวเหนียวกินไปกินมาก็โอ๊ยได้ที่แล้วล่ะค่ะหาถ้วยหาชามก่อนค่ะค่ะจากนั้นค่ะยายบอกว่ามีบักลิ้นฟ้าอยู่ไปเก็บมาปะเทิงต้นพู้นล่ะค่ะหน่วยน้อยน้อยก็คือสิแก่แล้วจ้ะก็เลยเอามาไว้หั่นๆค่ะ
โอ้โอ้โอ้ เออเห็นมันหน่วยบ่ค่อยใหญ่แต่ว่าหั้งถ้าแซ่บก็โอเค มันเป็นตาใส่อยู่
เก็บมีสี่หน่วยหาหน่วย
เก็บหน่วยอ่อนๆลงอันนี้มันแก่เร็วๆอันอยู่บ้านฟักบักยาวหนึ่ง
มันเป็นกระแดง มันกระแดงแล้วต้นมันแก่แล้ว
อยู่บ้านฟักบักยาวต้นใหญ่ๆสูงๆแหม ได้กินแหมฟักอันบักใหญ่หนึ่งแหมแต่ว่าอ่อนแหม
อาจารย์ไป
<laughs> บ่เบิดมันจะได้กินไหมเนี่ย
ค่ะก็ได้พาข้าวแล้วค่ะพี่น้องใส่กระด้งแบบนี้ล่ะจ้าบ่ว่าสิเป็นทอดปลาไข่ต้มมื้อนั้นทอดปลาทูทอดส้มปลาค่ะกับลาบค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วยายกะตาก็เลยเอาถุงข้าวเปลือกค่ะไปสีอยู่โรงสีพู้นล่ะจ้าก็เลยรอน้อง
ไปเพิ่นขับไปโลดมันสิกระโดดขึ้นอยู่พุ่นถ้ามันสิไป พุ่นน่ะเพิ่นแล่นนำเพิ่น
แพนด้าค่ะรอน้องหมานำจ้าว่าสิไปนำหรือบ่ไปค่ะทุกเที่ยแบบเอาอิหยังขึ้นรถเนี่ยเพิ่นก็สิหวงรถเจ้าของหลายหลายค่ะพี่น้องคะ
ไปด้าขึ้นรถไป
หวงหลายค่ะบ่อยากให้ไผเอารถไปก็ต้องขึ้นไปกำกับนำจ้าพี่น้องเบิ่งพู้นอยู่ทางพู้นน่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถ มึงด่าสิขึ้นรถ
รับรองเลยสิต้องแล่นขึ้นพู้นน่ะ
ได้แล้ว <laughs> ไป ตาตากะยางมาแล้ว อุ้ยไปนำซุหม่องเลยเนาะ
ค่ะพากันเอาข้าวไปสีจ้าก็สิได้ข้าวสารใหม่มากินค่ะพี่น้องตาอีกผู้หนึ่งเลาก็ย่างออกมาทุ่งนาค่ะพอดีบอกให้เลามากินข้าวอยู่นาค่ะลาบกับข้าวก็เฮ็ดไว้แล้วจ้าให้เลามากินนำกันค่ะในมื้อนี้ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศดีๆค่ะของทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็แนวอยู่แนวกินของเราจ้า ค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องให้ชมบรรยากาศดีๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ